บักควย มึงเป็นหยัง บักควย มึงคิดฮอดอีใบแม่นบ่ มึงหั้นกับมันเป็นหมู่กันซื่อซื่อ มันฮักกันบ่ได้ดอก
ฮัลโหล
ไอ้เนี่ยมารับกูแหน่
เออเออเออเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไป
เฮ้ย มึงสิไปไส
อีใบโทรมากูไปหาอีใบก่อน
สามวันเฮากินต่อดีกว่า
มึงคือบ่กินจักเทื่อ เคียหยังอยู่หั้น
เอ้าก็กูบ่อยากแหม
เอาซั้น
เอ้ามึงบ่กินติมึงมาให้กูเฮ็ดหยังเนี่ย
ไสมันแม่นถ้วยมึง
เอ้า
นี่ถ้วยกู หยอก เว้าเล่นซื่อดอก เฮ็ดหน้าแนวนั้น อารมณ์ดีแหน่ คันซั้นมึงก็วางช้อน กูสิพามึงไปขับรถเล่น ให้มึงอารมณ์ดีกว่านี้ บ่ต้องสิแตกแม่งก็ได้ดอกก๋วยเตี๋ยวนี่ เอาไปเก็บนำ กูสิไปท่าอยู่รถ
เอ้าบักห่านี่บ้านเจ้าของยังมาใช้กูเก็บอีกบักควยเอ้ย
มึงมาหากูแนวนี้ผู้ว่าบ่ว่าติ
มันสิว่าหยังกูเครียดให้มันอยู่นี่
แค่แค่อีกล่ะ เบิดปี ไผบาดนี้ กู คนฮักก็แม่นเขา บัดผู้เสียเหล้านะหั้นเป็นกู
โอ้ยจำเสียแล้วกูเป็นหยังดอกหน้าห่วย
โอ้ย เศรษฐกิจเนาะซุมื้อนี้ เงินก็หายาก
ไปกลับบ้านมาเฮ็ดหยังอยู่นี่ เร็ว
เอามึงเข้ามากูแล้วกูไปก่อนเด้อ
เออ
ใบบักนั้นเป็นไผ
มันเป็นหมู่นี่แหละ
กูบ่เชื่อหรอก ลงไปจากรถกู
เฮ้ยส่วนมึงถอยไปตึกแฮวเฮา โทษเด้อ
ฮัลโหล
ประวันแห อ่าหน้าจานคมเด้อทองเด้อ
เออเออเออ
จับอย่าเฮาเอาท่องก็จับมันติล่ะ
โอ้ยบ้านกูก็พาทางแฮงสิล่ะ
บ่แม่นบ่เพื่อน
เอาไฟมันแหง
ฮัลโหล
ฮัลโหลมึงมารับกูแหน่เขาทิ้งกูล่ะอยู่ทงเนี่ย
เออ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 
อีกแล้วบ่
ฮั่นแน่มึงเฮ็ดหยังวะ
เป็นไงหมอหมานอยู่บ่
มันอยู่ครับว่าผู้คน
มาอยู่ครับ ว้ายเพื่อนเขาสิ โอ้มากแท้น้อปลาสากูนี่
มันอยู่งานอันนั้นมึงเห็นอยู่อันนั้น โอ้ยบักห่ามึงเอ้ยมึงฟ้าวไปไสนั่นกระป๋องกูหนีไปแล้ว โอ้ยบักห่ามึงเอ้ย นั่น ถือเข้าไปอีกเหรอ
เอ้าเขาจะกูก็ถือป้าตลอดแหละ
เมื่อซั่นกูสิพาเมื่อ
กลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว ฮัลโหล
เออฮัลโหลมึง มื้อนี้เราไปท่งกันอีกบ่
เอ้อมึงกูบ่ว่างว่ะกูบ่สบายปานใด
เอ้ามึง มึงเป็นหยังหลายบ่นี่ มึงกินยายังนี่มึงไปหาหมอยังนี่
บ่บ่มัน บ่เป็นหยังมึงบ่ได้เป็นหยังหลายว่ะกูกินยาแล้วจักหน่อยกูก็นอนแล้วเนี่ย
มึงให้กูไปหาบ่
บ่มันบ่ได้เป็นหนักมึงเดี๋ยวกูกินยานอนตื่นมาก็หายแล้วแหละ
เออเออเออ เออแค่นี้ล่ะแค่นี้ล่ะ พักผ่อนซะ โอเคโอเค
เออเออเออ
บักที่คุยกันหนึ่งหั้นน่ะ มันเป็นไผ
หมู่นี่แหละ
หมู่อิหยังคือสิเป็นห่วงคักแท้
เอ้า หมู่ก็เป็นห่วงปกตินี่แหละ
โอ้ บ่แม่นดอก บ่เชื่อบ่เชื่อ
เอ้า คือสิมาคิดมากงี่เง่าแท้เดี๋ยวนี้
ฮ้วย สิเป็นหยัง เบิ่งทรงคุยกันเว้าแหน่เป็นหยัง เป็นเป็นตาเชื่ออยู่บ่ล่ะ
หมู่ไทหมู่
โอ้ บ่บ่บ่เซาเซาเซาเราเลิกกัน เดี๋ยวสิไปส่ง ให้จำอ้ายแค่ในนามผู้มาส่งทางก็พอเนาะ โอ้ โอ้ยยากแม่งบาดหนาวจักรยานมา โอ้
แม่ง อีใบสิเป็นหยังหลายอยู่บ่วะ อืม อีห่านี่ โทรก็บ่ติดอีก แม่งสิเป็นหยังหลายอยู่บ่วะ เอ้ย ใบ อีใบ มึงเป็นหยังหลายวะนี่ ใบ ออกมาหากูแน่ใบ เอ้า อีห่านี่ ไสว่ามึงบ่สำบาย ไปไสของมันวะ ตั๋วกูให้ซะแตกอีก
ไปลงอืมศูนย์น่ะเดะอืมอืมฮัลโหลเพื่อนมื้อแลงที่เดิมหม้องเก่าเด้อโอเคเนาะอ่าจัดไปเซ็งเครียดดื่มเหล้า
อิหยังวะ เป็นหยังมึงคือบ่รับสายกู ไสว่ามึงเป็นไข้ แล้วบักนั่นมันเป็นไผ มึงคือได้มานำกัน
กูไปไสก็เรื่องของกูตั่วบักห่านี่
เออ คันซั้นป่ะ ไปเรือนกู ป่ะ
เออเออไปไปกลับไป เอ้า มึงเป็นหยังนี่มึงพากูมานำมึงเว้านำกูนี่ ซั้นกูกลับเด้อ
ใบ มึงเป็นหยังของมึงนี่ มึงคือหลบหน้ากูแท้ ชวนไปไสก็บ่ไป โทรหาก็บ่รับ เป็นทีเขาหั้นนะ คือไปนำกันได้ มึงยังเห็นกูเป็นหมู่บ่
แล้วกูเด้มึงเห็นกูเป็นหมู่อยู่บ่
เป็นหมู่ แล้วแบบใดเราสิรักกันได้ แบบใด ญ้อนเราเป็นหมู่กันแม่นบ่ ซั้นมึงกับกูเซาเป็นหมู่กัน มึงยังสิรักกันได้บ่ ได้บ่
มึงแม่งโคตรเห็นแก่ตัวว่ะ
โอ้มาแล้วมื้อนี้กกม่วงต้นนี้หลายขนาด บ้า เอ้า มึงไปเฮ็ดหยังทหาร
กูอยากตาย
อยากตายก็ตายซะคันมึงคือได้แค่นี้ สมอง
เออว่ะ กูบ่น่าตายมานำผู้หญิงคนเดียวเลยว่ะ
ความส่ำนี้เฮ็ดกูได้เบิ่งนี่ อื
โอ้ ขี้โม้คัก
ม อันนี้คือหยังว่างไปเอ้า สร้างสองผู้สาวแล้วมึงความอะไร
ปะ หวาย เมือปะ
ปะเซลปะ เราไป
เอาข้านี่
อีแก้วก่อนเพื่อน
นั่น กูว่าแล้วกูบอกเชื่อกูว่ามึงกับมันเป็นไปบ่ได้ มึงสิยอมแพ้ซ้ำนี่บ่เอากิน
เออ แม่นความมึง
กูบ่ได้หวังให้มึงยกโทษให้กูดอก กูอยากให้มึงมีคนพามึงไปกินก๋วยเตี๋ยวซื่อซื่อ เอาซี้ซะ เทื่อหน้า กูเลี้ยงมึงเลยก็ได้ กูขอโทษ กูมีหมู่อยู่บ่กี่คนดอก มึงกับกูยังสิกลับกันมาเป็นหมู่กันคือเก่าได้อยู่บ่วะ
มึงกับกูกลับมาเป็นคือเก่าบ่ได้หรอก ที่กูเลิกกับเขาก็เพราะว่ามึง เขาบอกว่ากูกับมึงอะสนิทกันเกินไป แต่กูก็เลือกที่จะเลิกกับเขาเพราะมึง แต่กูบ่คิดว่ามึงจะมาหักหลังกูแบบนี้ว่ะ
ใบ กูขอโทษ มึงกับกูยังสิกลับมาเป็นคือเก่าได้บ่ มึงก็รู้ว่ากูรักมึง แต่กูก็บ่อยากเสียมึงไปเลย กูบ่อยากขาดมึงไปว่ะ มึงสิถิ้มกูอีหลีนี่บ่ ซั้นต่อไปกูสิเซาพยายาม มึงบอกหยังกูสิเฮ็ดตามมึง
มึงยอมแพ้แล้วติ
โอ้ มักแท้น้อปลาสากูนี่
ฮัลโหลท่อง
เอาละวะ
ไปกลับบ้าน ไม่เฮ็ดหยังอยู่นี่
โอ้ยหยังแม่บาดหนาวจักรยานมาโอ้
ปะไว้เมื่อปะ
โอ้ยบักขามเอ้ยมึงฟ้าวไปไสนั่นบักของกูหนีไปแล้ว